สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันอิ่มนิธิการกำลังวัน
และผมป้อเยี่ยมยุทธสุทธิฉายา
เราสองคนเป็นผู้สื่อข่าว Voice of America ภาคภาษาไทยนะคะ หรือเรียกกันสั้นๆก็คือ วี โอ เอ ไทยนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่หน้าอาคารของ Voice of America นะคะ บริเวณฝั่งถนน Independence Avenue Southwest ในกรุงวอชิงตันนะคะ ด้านหลังของเรานี่ค่ะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากอาคารรัฐสภาหรือ ยู เอส Capitol ของอเมริกานั่นเองนะคะ ว่าแต่ว่าป้อพาพี่กับทุกคนมาทำอะไรกันวันนี้
ผมเนี่ยก็อยากจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ วี โอ เอ และ วี โอ เอ ไทยให้มากขึ้นว่าพวกเราคืออะไร พวกเราทำงานกันยังไง ผ่านการพาทัวร์อาคารที่ทำงานของพวกเราครับ พร้อมกันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้พวกเราอยู่ในโถงตึกที่ทำงานของเราครับ ชื่อว่าตึกวิลเบอร์เจโคเฮนตั้งชื่อตามเจ้าหน้าที่รัฐที่มีบทบาทสำคัญในสมัยก่อน ปกติคนที่จะมาทัวร์ที่นี่เนี่ยเขาก็ต้องจองตัวขอคิวกันล่วงหน้า แต่ว่าอันนี้เราพาเข้ามาดูกันทางออนไลน์นี่เลยครับ ตึกนี้ก็สร้างเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็สร้างเสร็จในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับ ถ้าดูรูปทรงการออกแบบ layout ต่างๆ ก็จะมีความเก๋าๆ มีความคลาสสิกครับพี่อิม
ทีนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าอาคารสำนักงานนี้นะคะเก่าแก่พอๆกับอายุที่ วี โอ เอ ได้เริ่มต้นเลยนะคะ เพราะว่า วี โอ เอ ของเราค่ะ เริ่มออกอากาศครั้งแรกนะคะ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ และเราก็ย้ายมาใช้อาคารสำนักงานแห่งนี้จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ
This is a voice speaking from America. Daily at this time, we shall speak to you about America and the war. The news may be good or bad. We shall tell you the truth.
ที่พิเศษกว่านั้นนะคะ ก็คือ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยก็เป็นหนึ่งในภาคภาษาแรกๆที่เริ่มออกอากาศด้วยนะคะ คือออกอากาศในปีเดียวกับที่ วี โอ เอ ก่อตั้งเลยค่ะ สมัยนั้นก็เป็นยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็จัดรายการกันที่กรุงวอชิงตัน แล้วก็ส่งไปที่ประเทศไทยด้วยสัญญาณวิทยุนี่แหละค่ะ ทุกวันนี้เราก็ยังทำหน้าที่ของพวกเรากันเหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปตามภูมิทัศน์สื่อที่เปลี่ยนไปค่ะป้อ
This is the Voice of America. The following broadcast is in Thai.
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง Voice of America ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน
ครับข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย
รายการข่าวสดสายตรง
ครับพี่และพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรการกระจายเสียงระหว่างประเทศของรัฐบาลกลางสหรัฐ หรือเรียกสั้นๆว่า ยู เอส เอ จี เอ็ม เป็นองค์กรอิสระด้านการข่าวสารที่ได้รับงบประมาณจากสภาคองเกรส คำถามก็คือว่าแล้วพวกเราเนี่ยได้รับเงินจากรัฐ แล้วจะต้องรายงานข่าวตามที่รัฐบาลต้องการไหม คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ เนื่องจากเราได้รับมอบพันธกิจ แล้วก็ได้รับความคุ้มครองจากกฎหมาย สาม ฉบับ ได้แก่ หนึ่ง กฎบัตรของ วี โอ เอ สอง กฎหมายว่าด้วยการแพร่ภาพและกระจายเสียงระหว่างประเทศ และ สาม ครับ กฎหมายการให้อำนาจด้านกลาโหมแห่งชาติ เล่าแบบรวบรัดก็คือกฎหมาย สาม ฉบับนี้ปกป้อง วี โอ เอ ให้เป็นอิสระ ไม่ให้ถูกแทรกแซงหรือกดดันจากเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมืองสหรัฐ และมอบพันธกิจให้พวกเราต้องเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารที่พึ่งพาได้ เผยแพร่ข่าวสารอย่างถูกต้อง สมดุล รอบด้าน รายงานเกี่ยวกับนโยบายของสหรัฐอย่างกระจ่างชัดและมีประสิทธิภาพ และนำเสนอประเด็นความเห็นที่มีต่อนโยบายเหล่านั้นอย่างมีความรับผิดชอบครับ และตรงนี้ครับพี่อิ่มพอหลุดมาจากโถงที่ทำงานของเราแล้วเนี่ยก็จะเป็นโซนนิทรรศการนะครับที่จะแสดงความเป็นมาแล้วก็รายละเอียดของ วี โอ เอ นะครับที่จะมีทั้งเรื่องของบทบาทในการทำข่าว
อืม
มีการโชว์ดัชนีเสรีภาพสื่อโลกที่อ้างอิงมาจากทาง Reporters Without Borders ด้วย
อืม
นอกจากนั้นนะครับตรงนี้ก็จะยังมีห้องส่งใหญ่นะครับให้คนที่เขาได้เข้ามาทัวร์เนี่ยมาดูว่าการทำงานจริงๆเป็นยังไง
อืม
ปกติแล้วนะครับพี่ต้องจองคิวทัวร์กันเข้ามาครับแต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูลัดขั้นตอนการจองทัวร์แล้วก็มาดูกันแบบออนไลน์เลยครับ
Transmitters on.
It started on the radio.
This is a voice speaking from America.
หลังจากนี้เราจะไปที่ไหนกันครับพี่
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปเกาะติดนะคะว่าทีมข่าว วี โอ เอ ไทยเนี่ยเราได้เตรียมการยังไงบ้างก่อนที่จะเป็นข่าวให้ได้รับชมรับฟังกันในทุกช่องทางของ วี โอ เอ ไทยนะคะ
This is the Voice of America broadcasting worldwide.
ที่ วี โอ เอ นะครับ มีภาคภาษากว่า สี่สิบ ภาษา ทำข่าวเผยแพร่ทางเว็บไซต์ วิทยุ โทรทัศน์ และบนระบบอินเทอร์เน็ต ไปยังช่องทางข่าวทั่วโลกมากกว่า สามพันห้าร้อย แห่งนะครับ ส่วน วี โอ เอ ไทยของเราเผยแพร่เนื้อหาจากที่นี่ ส่งไปให้ผู้ชมผู้ฟังที่เมืองไทย ผ่านทางช่องทางออนไลน์ที่พวกเรามี สถานีวิทยุและโทรทัศน์ที่เป็นเครือข่ายหรือ partner ของเราเกือบ สี่สิบ แห่งทั่วประเทศเลยครับ รายการของเราก็จะถ่ายทอดสดตอนช่วงเย็นๆค่ำๆของทางกรุงวอชิงตัน ซึ่งก็จะเป็นเวลาตอนเช้าตรู่ที่เมืองไทย แต่ว่างานของเราเนี่ยครับก็เรียกว่าเริ่มมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับ ที่เราจะต้องมาทำข่าว เตรียมเนื้อหา เตรียมภาพ เตรียมวิดีโอและก็เสียง เพื่อเอามาใช้ในโชว์ นอกจากนั้นเรายังมีรายงานพิเศษ สารคดี และพอดแคสต์ที่พวกเราตั้งใจและภูมิใจนำมาเสนอมาเผยแพร่ในช่องทางถ่ายทอดสด และช่องทางอื่นๆของพวกเราด้วยครับ และนอกจากทีมงานที่สำนักงานในกรุงวอชิงตันตรงนี้ เรายังมีทีมงานของเราที่เมืองไทย และในจุดอื่นๆของสหรัฐ ที่จัดทำเนื้อหารายงานพิเศษ ส่งมาเผยแพร่ในรายการ และในช่องทางต่างๆของพวกเราด้วยเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องสตูดิโอสี่นะคะ ซึ่งเป็นห้องที่เราใช้ออกอากาศกันเป็นประจำทุกวันนะคะ อีกสักครู่อิ่มก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในห้องส่งกันนะคะ ว่าจะต้องทำงานกันยังไงบ้างตั้งแต่การเตรียมการก่อนออกอากาศ ในช่วงเวลาออกอากาศแล้วก็หลังออกอากาศนะคะ ตะดา นี่คือสตูดิโอสี่ของเราค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่อิ่มอ่านนะคะ แล้วก็วันนี้ดำเนินรายการร่วมกับคุณรัตพลอ่อนสนิทนะคะ
สวัสดีครับ
ร่วมดำเนินรายการกันวันนี้นะคะ เราก็นั่งกันประจำที่เตรียมสคริปต์ข่าวสำหรับการออกอากาศนะคะ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาใกล้ที่จะออกอากาศแล้วนะคะ ก็อาจจะต้อง ยกหน้าที่ส่งไม้ต่อให้กับป้อนะคะ ในการพาไปดูบรรยากาศในช่วงก่อนออกอากาศ และช่วงที่ออกอากาศอยู่แล้วก็หลังออกอากาศค่ะ ส่งไม้ต่อให้ป้อเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ รายการกำลังจะเริ่มออกอากาศนะครับ รายการวันนี้เป็นรายการข่าวสดสายตรงจะออกอากาศไปที่เมืองไทยในเวลาช่วงเช้าตรู่ของเวลาท้องถิ่นครับ ตอนนี้ที่นี่ก็ค่ำกันแล้วนะครับ อยู่ข้างในอาจจะไม่รู้ กำลังเตรียมสคริปต์แล้วก็อีกไม่กี่นาทีนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มรายการกันแล้ว เราไปดูข้างในห้องที่เป็นห้องของโปรดิวเซอร์และ engineer กันครับ ตรงนี้ครับก็เป็นห้องที่โปรดิวเซอร์กับ engineer เขาจะอยู่เพื่อกำกับควบคุมภาพและเสียงแล้วก็ footage วิดีโอที่จะใช้ในรายการของ วี โอ เอ ไทยนะครับ ถ้าเห็นตรงนี้ก็จะ สารพัดหน้าจอเลยนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือก็มีความลึกลับซับซ้อนอยู่พอสมควร ก็อันนี้เป็นโปรดิวเซอร์ของเรานะครับ คุณวัสมนจรินทร์โปรดิวเซอร์ของวันนี้นะฮะ
Uh, Nick, do you wanna test the mic?
I already did.
Oh, okay.
ตอนนี้ก็ต้องเบาเสียงหน่อยนะครับ เพราะว่ากระบวนการนี้ใช้การประสานงานและการสั่งการเยอะนะครับ จะลงเล่งลงเล่งอยู่ตลอดครับ อ้าว Nick say hi to the camera.
Hello there.
อันนี้เป็น engineer ของเราครับที่จะควบคุมเรื่อง ระบบเสียงที่ใช้ในรายการของเราครับ ก็จะเวียนกัน มีหลายคนนะครับ
Stand by camera three, stand by navigator play under.
สวัสดีค่ะ วีโอเอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะเอเชียใกล้ๆเรียกว่าเวียดนามพื้นที่ศูนย์เชิงยุทธศาสตร์ของฟิลิปปินส์
ตอนนี้ก็
Stand by Shreya, stand by navigator.
เริ่ม การถ่ายทอดสดรายการข่าวสดสายตรงแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลังจากนี้ก็จะเป็นการสั่ง
Take.
การระหว่างโปรดิวเซอร์
Stand by camera three.
switcher กล้องแล้วก็ engineer ครับ
So I shouldn't click any name, right?
ที่จะรังสรรค์รายการออกมาให้มีคุณภาพที่ดีทั้งภาพและก็เสียงนะครับ
Okay.
ส่วนหน้าตาของรายการก็คือผู้ดำเนินรายการ
Stand by camera four.
ก็จะทำ หน้าที่ในการดำเนินรายการให้
Take.
smooth และก็น่าสนใจที่สุด ครับ
Stand by camera.
ที่หนึ่งนะคะว่าทางการสหรัฐกับจีนนั้นก็พบกันในวันอังคาร และที่จบไปค่ะก็คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้นะคะดิฉันนีธิกาญจน์
ครับ
กำลังวรรณและคุณรัตพลอ่อนสนิทผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Okay, done. Thank you.
เฮ้เฮ้
อ้าวจบรายการพอดีเลย
อะไรยังไง
ก็เพิ่งจบไปนะคะสำหรับรายการข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันที่เราออกอากาศสดนะคะทั้งภาพและเสียงนะให้ได้ติดตามผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทุกช่องทาง แล้วก็เว็บไซต์ของ วี โอ เอ ไทยด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นการสรุปการทัวร์นะคะ แล้วก็ทำความรู้จักกับพวกเรานะคะว่า วี โอ เอ ไทยและ Voice of America ทำงานกันอย่างไร เส้นทางจากข่าวสู่คุณผู้ชมนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ก็รู้จักกันคร่าวๆเนาะแต่ว่าถ้าอยากรู้จักกันใกล้ชิดกันมากกว่านี้ จะติดตามเรายังไงป้อ
ไปติดตามเราได้ที่ช่องทางต่างๆที่พวกเราสิงสถิตอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ voa thai dot com Facebook YouTube X Spotify และช่องทางอื่นที่เผยแพร่เนื้อหาของเราครับ
นอกจากนี้นะคะ อย่าลืมติดตามรายการของเรานะคะ ก็คือรายการข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันนะคะ และรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ที่ได้ติดตามกันตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีรายการต่างๆ อย่างพอดแคสต์คุยข้ามโลกให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีสารคดี แล้วก็รายงานพิเศษต่างๆจาก วี โอ เอ ไทยด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนจะต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ